สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ transition อีกสักหนึ่งรูปแบบนะครับ transition ที่เราจะมาทำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับอ่าก็จะเป็นแบบ transition สวยๆหวานๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับในคลิปนี้นะผมจะมาทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับวิธีการทำจะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆมาพร้อมในตัวแล้วนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความหรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทางหรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการย่อจอ Preview ของเราไปสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อ่ะเราจะย่อไปที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ Pen Tool ตรงนี้นะแล้วก็เลือก Rectangle เนี่ยแหละแล้วเราก็ทำการวาดลงไปเลยนะให้เพื่อนๆทำการวาดอย่างนี้นะวาดให้มันเป็นแนวแบบแนวเล็กๆแล้วก็ยาวๆสูงๆอย่างนี้นะให้เพื่อนๆวาดประมาณนี้นะอ่าวาดประมาณนี้แนวๆนี้เส้นแค่นี้พอนะแล้วก็กดฟิตขึ้นมาอ่าเราดูเนี่ยเส้นประมาณนี้นะแล้วก็พอวาดเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่แถบกราฟิกนะแล้วก็พอมาแถบกราฟิกมันจะมี Essential Graphic ตรงนี้นะให้เพื่อนๆครับมาที่ Graphic Property ตรงนี้นะกดไปตรงนี้นะแล้วก็เลือกตามผมนะ Line Join เนี่ยเลือกเป็น Round Join แล้วก็ Line Cap เนี่ยเลือกเป็น Round Cap นะเลือกอย่างนี้นะอันนี้สำคัญนะเรากดโอเคแล้วก็ไอ้ตรง Fill เนี่ยเราติ๊กถูกออกนะติ๊กออกแล้วเราก็มาติ๊กตรง stroke แทนเพราะว่าเราจะใช้ stroke มันอย่างเดียวแค่นั้นนะแล้วก็ให้เพื่อนๆปรับขนาด stroke เนี่ยให้เป็นหนึ่งร้อยนะให้ปรับเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีกดที่เปลี่ยนสีขึ้นมานะเพื่อนๆก็ทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะแต่เดี๋ยวผมจะมีสีของผมที่ผมเลือกไว้แล้วผมก็จะเอาที่ดูดสีมาดูดถ้าเกิดเพื่อนๆมีอย่างนี้เพื่อนๆก็มาดูดได้เลยนะดูดอย่างนี้พอดูดสีเสร็จแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็ปรับเป็นหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหม stroke ให้เพื่อนๆกดบวกตรงนี้นะกดบวกขึ้นมา อ่ากดบวกขึ้นมาพอเราได้ stroke อีกอันนึงเนี่ยเอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูดกับ stroke ด้านบนนะแล้วก็ปรับตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยอ่าเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันจะโค้งๆแล้วนะอันนี้เราต้องมาประยุกต์ปรับใช้กันเอานะเพราะว่าเราจะไม่มีตัวโค้งโดยเฉพาะของมันในโปรแกรมนี้นะเราก็เลยต้องทำอย่างนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนๆบวกขึ้นมาอีกนะบวกขึ้นมาอีกแล้วก็เอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูดปุ๊บอย่างนี้นะแล้วก็ไปที่หนึ่งร้อยแล้วก็บวกบวกเพิ่มเอาที่ดูดสีมาดูดสีเหลืองแล้วก็ปรับที่หนึ่งร้อยเราจะทำสักประมาณอ่ะเดี๋ยวเราลองดูขนาดมันก่อนว่าเราชอบขนาดประมาณไหนแล้วก็บวกขึ้นไปอีกที่ดูดสีมาดูดปรับไปที่หนึ่งร้อย อ่ะ บวก เอาที่ดูดสีมาดูดสีปรับไปที่หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันละผมจะทำสักเจ็ดอันแล้วกันอ่ะบวกไปอีกอันนึงเจ็ด stroke นะแล้วก็ที่ดูดสีมาดูดแล้วก็ปรับไปที่หนึ่งร้อยผมว่าประมาณนี้ผมโอเคแล้วแล้วก็เพื่อนๆลองเลื่อนตรงนี้ดูได้นะอีกด้านหนึ่งมันก็จะโค้งอย่างนี้นั่นเองอ่า เห็นไหมอ่าถ้าเกิดเราลองซูมออกไปเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามันก็จะเป็นแท่งประมาณนี้ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ animate มันให้มันเลื่อนลงอย่างนี้นั่นเองนะ ไม่มีอะไรยากเย็นเลย ง่ายๆ ผมก็จะฟิตขึ้นมาใหม่แล้วกัน แล้วก็เราจะปรับให้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงกลางนะ ก็คือให้เพื่อนๆกดที่ shape ศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็กดที่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเอ่อให้มันกึ่งกลางเนี่ย กดทั้งสองแกนนี้เลยนะ สองตัวนี้นะสำคัญนะ กดให้กึ่งกลางก่อน อ่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆอาจจะเลื่อนขึ้นไปก็ได้ เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ ให้เราเห็นหัวมันก็ได้ เราจะได้แบบ เออเห็นหัวมันประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็พอเราได้อันแรกเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการกดตรง Shape Layer ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะ แล้วกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วาง มันก็จะได้ Shape อีกอันหนึ่งก็คืออีกตัวหนึ่งนั่นเองนี่ครับ ตัวนี้นะอ่าพอได้อีกตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยให้เพื่อนๆทำการเลื่อนตรงนี้นะ เลื่อนแกน x เนี่ยให้มันมาชนกันนะ ให้มันมาชนกันอ่าให้มันชนกันอย่างนี้อ่ะแต่ก่อนที่เราจะมา Copy วางเนี่ยสมมุติถ้าเกิดใครอยากให้มันมีเงาเนี่ยเราควรจะใส่เงามันตั้งแต่ตัวแรกอ่ะอย่างเช่นเดี๋ยวผมลบตัวนี้เอาไปก่อนนะ ถ้าเกิดใครอยากให้มีเงานะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากให้มีเงาเนี่ยเราก็ทำขั้นตอนนี้ต่อไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้มีเงาเนี่ยเดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อน เราจะใส่เงาตั้งแต่ตัวแรกอ่ะก่อนใส่เงาเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เงาไปเลยเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเงานะ เราต้องปรับพื้นหลังเนี่ยจากสีดำเนี่ยให้เป็นตารางก่อนก็ได้ หรือใครจะมี background อยู่ด้านล่างก็ไม่ต้องปรับตรงตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าใครมี background อยู่ด้านล่างเนี่ยก็ไม่ต้องปรับเป็นตารางนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ปรับเป็นตารางอย่างนี้เนี่ยพอใส่เงาไปเนี่ยมันจะมองไม่เห็น วิธีการใส่เงาเนี่ยให้เพื่อนๆมาติ๊กตรงนี้นะครับ shadow ตรงนี้ติ๊กไปเลย แล้วก็เปลี่ยนสีเงา ผมก็จะเลือกสีดำสุด แล้วก็กดโอเค แล้วก็ปรับเงาตามใจชอบนะ อ่า ปรับเงาตามใจชอบ อ่ะ ผมจะปรับเงาประมาณนี้ distance ผมปรับศูนย์ แล้วก็ opacity ผมก็จะปรับประมาณนี้ ไม่ค่อยเข้มมาก ก็เอาให้มันพอรู้สึกอะถ้าเกิดใครอยากใส่เงานะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่เนี่ย ก็ติ๊กออกนะ ไม่ต้องใส่มันไปแค่นั้นเอง แล้วก็ทำเหมือนเดิมอย่างเมื่อกี้นี้นะ ก็คือกดที่ shape ศูนย์หนึ่งเนี่ย กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วาง แล้วก็ก่อนที่เราจะเลื่อนเนี่ย เราจะเลื่อนก่อนก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนสีก่อนก็ได้ ก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีก่อนก็เอาที่ดูดสีเนี่ยไปดูด หรือกดจิ้มเปลี่ยนสีตรงนี้นะ อ่ะ ผมจะจิ้มเปลี่ยนสีตรงนี้แล้วก็เอาไอ้ทุกสีของ stroke เนี่ยมาจิ้มกับอันแรกที่เราเปลี่ยนมานั่นเอง ก็คือทำให้มันเป็นสีเดียวกัน อ่า เห็นนะ เพื่อนๆเห็นขั้นตอนการทำคร่าวๆแล้วนะ พอเปลี่ยนสีได้แล้วนะทำการเลื่อนนี่ครับ เลื่อนมาอย่างนี้ อ่า ให้มันชนกัน อ่า แค่นี้ได้สองอันแล้ว แล้วก็ทำอย่างนี้ไปอีกนะทำมาอีก กด Ctrl C Ctrl V วาง แล้วก็เปลี่ยนสี ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้ เอาที่ดูดสีมาดูด แล้วก็ทำการเลื่อนนะครับ อ่า เลื่อนให้ชนกันประมาณนี้ แล้วก็ทำอีก ไอตัวที่สามผมเลื่อนไปทางฝั่งขวาดีกว่า อ่า ตัวที่สามผมเลื่อนไปทางฝั่งขวา อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่สี่ผมก๊อปมาแล้วนะ ตัวที่สี่คือตัวนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสี สีม่วงแล้วกันอ่ะ อ่าผมก็เลื่อนมาแล้วนะ เป็นตำแหน่งนี้ แล้วก็กด Ctrl C Ctrl V ทำการเปลี่ยนสี ผมก็เลือกสีฟ้า อ่า คือทำ transition พวกนี้เนี่ย เราทำแค่ครั้งเดียวนั่นแหละ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องทำบ่อยนะ เราทำแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ก๊อปวางก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมขยับไอ้ตัวที่สามตัวนี้ใหม่ก่อน เพราะว่ามันยังไม่ชนกัน มันห่างอีกนิดนึง ผมต้องการให้มันชนกันเป๊ะๆเลย แล้วก็ตัวที่ห้าสีฟ้าใช่ไหมที่เราเพิ่ง copy ขึ้นมา เราก็ทำการเลื่อนไปขวาสุด อ่า แล้วก็เลือกวางตำแหน่งกันเอาประมาณนี้ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็ลองมาดูว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ผมจะเอาให้ตัวกลางเนี่ย ตัวที่สองกับตัวที่สี่เนี่ย ให้มันขยับขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเรามาเลื่อนกันตัวที่สองกับตัวที่สี่ อ่ะเดี๋ยวผมขยับไอ้ตัวที่สี่นี้ก่อนให้มันมาชนกันตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันยังห่างกันอีกนิดนึง ผมลองเปิดปิดตาดูว่าถ้าเกิดเราไม่ชัวร์ว่าตัวไหน อ่ะตัวนี้ตัวที่สาม ผมก็จะขยับซ้ายนิดนึง อ่ะแล้วก็ตัวขวาสุดผมก็จะขยับซ้ายนิดนึง อ่า ประมาณนี้ ผมจะเอาให้ตัวสีส้มกับตัวสีออกแดงๆอ่อนๆเนี่ยขยับขึ้นไปข้างบนนิดนึงก็คือตัวนี้ตัวที่สองกับตัวที่สามใช่ไหมผมจะขยับขึ้นไป แล้วก็ทำการเลือกทั้งคู่เลยก็ได้นะ แล้วก็ทำการเลื่อนแกน Y อย่างนี้ เลื่อนแกน Y ขึ้นไป อ่า เลื่อนแกน Y อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัวที่สี่กับตัวที่ห้าก็ทำการเลือกคู่แล้วก็เลื่อนแกน Y ขึ้นไป ก็จะทำให้มันเหลื่อมกันหน่อยๆอ่ะทำให้เหลื่อมกันประมาณนี้ อันนี้ก็คือโอเคแล้วอ่ะ ผมว่าโอเคแล้ว แล้วเราก็มาที่ Effect Control ครับ มาที่ Effect Control อ่ะ ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นเนี่ย กดที่ Effect Control แล้วไม่ขึ้นก็กดออกก่อน แล้วก็กดที่ตัว Layer นี้เหมือนเดิม แล้วก็เราจะทำการสร้าง Keyframe ในส่วนของ Vector Motion นะ ให้เพื่อนๆเปิดมา Vector Motion แล้วก็ลองเลื่อนตรง Position ดูนะครับ เลื่อนตรง Position อย่างนี้ นี่ครับ อ่า เห็นไหม พอเห็นรูปร่างยัง นี่ครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะ วิธีการทำ keyframe ให้มันก็คือให้เพื่อนๆเลื่อนไปด้านบนให้สุด เลื่อนแกน Y ขึ้นไปบนสุด ให้มันไม่เห็นสีเหลืองตัวนี้ ให้มันไม่เห็น เราลองเลื่อนไปให้มันไม่เห็น เลื่อนขึ้นไปให้สุด อ่า พอมันไม่เห็นแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่เฟรมแรกนะ แล้วก็กด toggle animation ขึ้นไปหนึ่งตัว ก็คือสร้าง keyframe ขึ้นมา แล้วเราก็ไอระยะเวลาตรงนี้เนี่ย เราก็ลองวัดดู อ่า อาจจะสักหนึ่งวิ ถ้าจะไปที่สักประมาณหนึ่งวิ หรือประมาณสามสิบเฟรมเนี่ย ให้เพื่อนๆกด shift แล้วก็บวกลูกศรขวามือหกทีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้มาที่หนึ่งวิแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนแกน Y เนี่ยลงล่างให้สุดเลย เลื่อนลงล่างให้สุด ไม่ให้เห็นตัว transition ของมันอะไม่ให้เห็นตัว shape นี่ครับ สุดละ แล้วเราลองเล่นดูนะว่าความเร็วนี้เนี่ยเราพอใจไหม อ่า มีกระตุกบ้างนิดหน่อย แล้วก็ลอง render ดูนะครับ ผมจะ render ปุ๊บ ลองเล่นดู นี่ครับ อ่า นุ่มๆ ผมว่าหนึ่งวิกำลังดี หรือถ้าเกิดใครคิดว่าช้าไปเนี่ยอยากให้เร็วกว่านี้เนี่ยเราลองเลื่อนมาเลื่อนไปทางซ้ายให้มันใกล้กันนะอ่ะลอง render อ่ะ play นี่เร็วขึ้นนิดนึงอ่ะพอเราสร้าง keyframe ได้ระยะเวลาพอใจของเราแล้วเราก็มาปรับ keyframe ให้นุ่มขึ้นก็คือให้เพื่อนๆลากคุมทั้งสองตัวนะลากคุมทั้งสองตัวหรือใครจะคลิกขวาที่ตัวหลังนะครับแล้วก็เลือก ease in แล้วก็ตัวหน้าเนี่ยเราเลือก ease out อ่าอย่างนี้แล้วกด render ใหม่แล้วลอง play ดูลอง play ดูฟึบนี่มันจะนุ่มขึ้นอ่ะเราลองดูระยะกึ่งกลางอ่ะเห็นไหมระยะกึ่งกลางเนี่ยมันเต็มจอพอดีมันไม่มีตรงไหนล้นหรือตรงไหนโหว่อ่าเราก็เอาไอ้ช่วงนี้เรากด mark ที่คีย์บอร์ดกดตัว M ที่คีย์บอร์ดก็คือเลือกที่ layer นี้ก่อนแล้วกดตัว M นะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เอ่อ layer ของเราเนี่ยเต็มจอทั้งหมดนะเรากด M ที่คีย์บอร์ดแล้วเราก็เลื่อนออกไปเลื่อนออกไปให้จนสุด transition ปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วเราก็กดที่ตัว layer นี้กด Ctrl K แล้วก็ลบด้านหลังออกอ่าเดี๋ยวผมเอ่อปิดไอ้ตรง transparency นี้ก่อนอ่าลอง play ดูใหม่ฟึบวิธีการใช้งานก็คือลากมาวางบนงานของเราได้เลยก็คือเอาไอ้ตรงที่เรา mark เนี่ยมาวางตรงรอยต่ออย่างนี้นี่นะไอ้ตรง mark ของเราเนี่ยตรงรอยต่อพอดีอ่าแล้วเราลอง render แล้วลอง play ดูอ่า play นี่ครับเห็นไหมสวยงามอ่าถ้าเกิดอยากไปใช้อันอื่นเราก็กดปุ่ม Alt ค้างแล้วเราก็ก๊อปวางแล้วเราก็กดปุ่ม Alt มาวางอ่าอย่างนี้ render ดูลอง play ดูทั้งหมดครับประมาณนี้นี่ครับปึ๊บอ่าปึ๊บอ่าหรือถ้าเกิดใครทำให้ได้เป็นอยู่ใน layer ตัวนี้ตัวเดียวแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะเซฟเป็น template เก็บไว้ก็ได้นะก็คือคลิกขวาครับแล้วก็ export as motion graphic template กดไปเลยแล้วเราก็กดโอเคได้เลยนะกดโอเคอ่ามันก็จะทำการ export เป็น template นะให้เพื่อนๆมาที่แท็บ Browse ตรงนี้นะมันก็คือตัวนี้นั่นเองนะวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแค่นี้เห็นไหมมันก็คือ template ตัวหนึ่งอะลองเล่นดูนะครับมันก็คือ template อย่างเงี้ยอ่าแล้วอยากเปลี่ยนสีก็ยังเปลี่ยนได้ก็คือจิ้มที่ตัวมันแล้วก็มาเปลี่ยนที่ shape เนี่ยตรงเนี้ยเราก็เปลี่ยนสีไปอยากเปลี่ยนสีอะไรทำสีอะไรเก็บไว้แล้วก็ Export ไปเป็น template อีกตัวหนึ่งก็สามารถทำได้ทั้งหมดเห็นไหมไม่ได้ยากเลยแต่คือเราอาจจะต้องปรับใช้ไอตัวที่ทำให้มันโค้งนิดหน่อยนะก็มาแนะนำวิธีการทำ transition ไว้กันแล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆจะได้ลองแบบเอาไปปรับใช้หรือลองเอาวิธีทำพวกนี้เนี่ยไปแบบประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นหรือประยุกต์ใช้กับอะไรก็ช่างนะก็ลองเอาไปลองทำกันดูนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือติดขัดอะไรอยากให้ผมสอนอะไรอยากให้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ